เสานี้ก่อนเอาวางไว้
ชัยโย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 
บ่บ่เป็นหยังค่ะพี่เล็ก
บอสอย่าลืมส่ง
มาพอดี
อย่าลืมส่งเพลงผัวนอกสมรสด้วยนะ
ใจแม่นเขา
มาแล้วรุ่น
อย่างนี้
อยู่สลาบุรี
เลขหามาแล้วหามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออให้เพิ่นเห็นซ้ำนั่นล่ะติ
อ่าได้ตัวเดียวจิเดียว
เข้ากลุ่มถ้าใครอยากรู้ได้เข้ากลุ่มใช่ไหมต้องเข้ากลุ่มปิดวันนี้ถึงจะให้
พุ่มปิดแล้วไล่สดอยู่นี่
พี่น้องอยากเบิ่งมันนั่น
พี่น้อง
ถ้าอยากดูเราจะไม่ถ่าย
ได้แล้วจะฝากบอกกันคนห้องมัน
ต้นขามันเยอะเหรอ
ไอ้ดวงมันเด้อวาสนาไฟวาสนามันแต่ว่าวาสนาไฟเซนเซอร์ครับอ่าครับนี่สำหรับคลิปนี้ที่พ่อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้ที่หาเด้อ
สิมาต่อติ
อ่า
อาจารย์ลำห้วยเจ้ากับผ้าพี่เล็กเราไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเด้สอบแล้วเอาหุ้มสอบสอบแล้ว
เออนั่นนะ
เด็กเล่าเด้อมัน
เอาสิว่าไป
จังค่ะแต่
โย่อะไรจังหวัดก้อนไข่อ้วนบ่ได้อ้วนให้เจ้ามืออยู่
โอนละไปซอโอนละไปงวดที่แล้ว
สอบบ่ได้โอนเดี๋ยวแต่ของบอส
เกี่ยวคนละกัน
เราก็เศร้านั่นล่ะบัดยามซื้อเราก็บ่ได้เรียนซื้อย่างซื้อดอกเราก็นั่งอยู่นั่นล่ะ
บ่เรียนสื่อจังไดวิ่งวิ่ง
โอ้วิ่ง
วิ่งลุด
โอ้บัดได้แค่เพิ่นวิ่งบ่สะพอบ่บอกให้เศร้า
มาแล้วมาแล้ว
อีจังเลย
แปดแปดแล้ว
อ่านแล้ว
เลขเรา
อย่าเฝ้า
แม่ว่าด่าทายเลย
อ่านแล้วจะเมื่อ
เอา คือสิอ่านไว้เถอะ
จะเมื่อมาจ่อเบิ่งอยู่ในไลฟ์สด
เดี๋ยวโทรไปหา
อันเลยนี่
โทรไปจองไว้ก่อน
ท่านแล้วที่เตรียมแล้วที่ไอ้เจ้ามือเอาผู้เดียวอ่ะ
เดี๋ยวนะเราซื้อในในอันบ่เป็นในเว็บ
เลขห้าแปดนี่
อีกตัวหนึงได้ใหญ่
สั่งลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ใหญ่
โอ้โหขนาด
มันเหลืออีกตัวหนึงอยู่อย่าเพิ่ม
ไม่ไม่ต้องรอแล้วซื้อเลยเดี๋ยวไม่ทัน
มันเหลืออีกตัวหนึงอยู่
อันนี้เลขเลขผลไม้ด้วยนี่
ผมไม่รู้
สามสามหนึ่ง
ย่างย่างย่างไว้มันก่อนด่วน
มีดบาด
ตัวนึง
เป่าเป่าเนี่ยเป่า
ยงจักดิ
เป่าเนี่ย
เอาอันนี้ก็แห้งบัดที่นี่
ยันยันถือกันนี่อันไปค่ะ
เราตังค์
แน่แน่สร้างเอามาจอเบิ่ง
บ่
เจ้าจะสิ
สาธุ
เงินไหลน้องท่องไหลมาอีพ่อตาจะเอาบางนี่
เป็นอย่างน้อบัดที่นี่
อีพ่อตาจะเอาหมากนี่
เอากินอยู่
บ่เอาตัง
อันนี้กัดใส่ผ้ากันรุ่นอยู่ที่จะไปกินอยู่
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดให้เนาะต้องเสียวบางนี่
เอาโลดเอาโลดกินโลด
เดี๋ยวว่า
กำลังรุ่น
รุ่นอันนี้ดอก
มีแห้งอยู่แล้วคนมีความสุขเด้
ซื้อไม่ไหนได้แล้วบ่
แม่นแม่นแม่น
ขอพาซื้อ
อะไร
จดจ่อจังเลย
เหรอมันล่มไป
ที่สุดอะ
ควบวนหนีไปแล้วบัดนี้เอาคุณดีๆนะ
ความวนหนีไป
เออหนีไปควบวน
เนี่ยคือวางสัตว์
โอ้ลูกลูกกว่าเนาะ
ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า
ก็ก็สิบ่ได้
ป้าป้า
น้องสาวข่อยได้ดิเจ้าเอิญข่อยแม่ป้าแม่ป้านั่นบ่แม่นไอ้หมวยนี่บ่
จังหวะ
แหลมสาวหลากระโจดด้วยน่ะ
แหลมแหลมมุ่น
สี่
แหลม
เลข
คือจังเลขสี่
หัวแหลมขึ้นแล้ว
หนึ่งไหมวันนี้มาสี่กันเนื้อวันหนึ่ง
วันนี้จะเจ็ดบอก
ตึกอะไร
โอ้รุ่นคักก็เลขสิออกก็รุ่น
เพิ่นให้
เพิ่นให้อยู่แล้วล่ะ
นี่เราเอาไปนี่ซื้อลอตเตอรี่นี่
งวดที่เราทำตอนนั้นก็เราก็ได้ได้หนึ่งห้าสี่จำได้
อื
ที่เราได้
แล้วอะไรออกแล้ว
ที่เราทำมาแรกเหมือนกันเราก็ได้ดิเพิ่นให้เรา
ลอตเตอรี่เห็นหัว
อีหลี
แต่ว่านี่
เรียนมา
เลขที่ชอบงวดที่แล้ว
เกือบมาหัวนี่เด้เนาะ
สี่บอก
งวดที่แล้ว
ห้าแปดสี่นี่อุ้ยหาเลยตรง
สองไปทุกวันนี่ มันเป็นเลขศูนย์
หัวมุ่นเหรอไหมหัวมุ่นเหรอไหม
ตัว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 
มันเตี้ยเด็กเร็วไหมวะ
มันสิบ่มันสิเป็นเลขว่า
อย่าเพิ่งขายใครใครอยากได้เข้าก
แปดแปดห้าเลขรถทะเบียนเราเลยแปดแปดหกห้าไง
คันหกบ่เป็นหกหรอก
เก้า
ดูยังไงว่าเก้า
คิดผู้ผีเลย
หัวเก้านั่น
เลขศูนย์เลขศูนย์เลข
อันนี้กำหนดกี่เดือนเสร็จครับเนี่ย
อ่าสี่เดือนค่ะกุมภาค่ะ
กุมภาทั้งสองที่เลย
ใช่ค่ะ ตัวนั้นน่าจะเสร็จก่อนว่าตัวนี้สองชั้นน่าจะ
โอ้ยรุ่นเลขบานอย่างเนาะ
อันนั้นห้องแอร์กี่ห้องครับ เอ้ยห้องกี่ห้อง ห้องเดียวหรือสองห้อง
ตัวไหนคะตัวนี้
เอ้ยห้องซ้อม
ห้องซ้อมสองห้องแล้วห้องรับแขกหนึ่ง
อืม
อ่ะสำหรับคลิปนี้กับพ่อสมีเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ห้องน้ำไหม
โอ้
มีค่ะห้องน้ำหนึ่งห้อง
ผู้ใดอยากงูเขากุ้งปิดได้อมื้อแรง
ชงกาแฟหนึ่ง
อืมดีเลย กว้างขวาง
ปิดได้อค่ะมื้อแรง
ผู้ใดเนาะบัดนี้
อันนี้ใช่บริษัทเดียวกันกับ
อันนี้เกื้อกูล
อ๋อก็กูสร้างสร้างโดรมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่นี่สร้างโดรมด้วย
ป้าไปที่นี่ไปนั่ง
รุ่นรุ่นบุกเบิก
ใช่
ไปไปซื้อจักรยานใหม่
ไปเดี๋ยวพาไปไปรับ
เอาแล้วได้เลขแล้วนะฮะ
เห็นแล้วรู้แล้ว
ไปเต็มที่เลยครับทุกคน
เก้าหรือแปด
เป็นอันเสร็จพิธี
เดี๋ยวซ่า
อีหลีตัวของข่อยอีหลีเลขทะเบียนรถตัวนี้
มันคือเป็นจังซี่
แปด
เก้าหรือแปดนะ
เก้าเก้า
เอามันคือขึ้นไปพุ่น
เลขเก้า
เก่าเด้หนู
มันกับมันกำกวมแน่น่ะ
บ่กำกวมดอก
แปดหรือเก้า
มันคือเลขแปดเลย
เลขเก้าเลขเก้า
เก้าห่อนี่น่ะน่ะ
เก้าเด้
เรียนค่ะ
เลขเก้าก็
แปดเก้า
เก้าแปดจะเบิ้งแปดแน่นอน
เลขเก้าใช่ไหม
นะครับบรรยากาศการตั้งเสาเอกนะครับ ก็รุ้นตั้งยกเสา
แปดแปดเก้านั่นล่ะซื้อเอา
ยกเสาก็ถือว่ายากแล้วนะครับ รุ่นหวยนะฮะก็ถือว่ายากอีกนะฮะว่าจะได้เลขอะไรนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ของการสร้างหอพักนะครับ แล้วก็ห้องซ้อมดนตรีนะครับ ของสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคน นี่นะฮะอันนี้ห้องห้องพักนะครับนี่ห้องพักนะฮะนี่ฮะ แล้วก็นี่นะฮะ ห้องซ้อมดนตรีนะครับ เหมือนกับร้านกาแฟคาเฟ่เลยนะฮะนี่นะครับ สุดยอดมาก อีกนะครับสี่เดือนเสร็จนะครับกำหนดการเสร็จคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทุกคนฮะนี่โอ้โอเคครับ คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับ ใครกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจกด subscribe นะครับ ขอให้รวยรวยรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ.